สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้มาป่นปลาเด้อจ้า ปลาค่อจ้า ต้มแล้วเรียบร้อย เปื่อยแล้วจ้า ป่นเลยจ้า ป่นเลย เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าต้ม ต้มพร้อมกันกับน้ำปลาจ้า คนจ้า คน บ่พอ น้ำหน่อย น้ำหน่อย ใส่อีก ใส่อีก คนจ้า คน ปลาค่อจ้า ปลาค่อ เห็นตารางบ่คะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาร้าต้มสุกอีกจักหน่อยจ้า บ่เค็มดอก ใส่ผงนัว คนค่ะ คน ตาแซ่บบ่คะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ป่นปลาจ้า เสร็จแล้วจ้า มาเด้อค่ะพี่น้อง ป้องปาย กินป่นนำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้อง มาค่ะ มา มาค่ะ มาทานป่นด้วยกันเด้อจ้าเด้อ ผักหลายอย่างเยอะแยะ จะมีดอกบักอือลวกเด้อจ้า ดอกบักอือลวก ดอกบักอือลวก บักบวบต้มจ้า ผักเกษตรแก่ ผักเกษตรอ่อน มีหมดจ้า หมากน้อยมัน หมาก แล้วก็จะมีผักชะอมเด้อจ้าเด้อนี่ แล้วก็จะมีหอมป้อมจ้า แล้วก็จะมีผักกาดหินจ้ะ ปลูกเองจ้ะ มีใบหอมใบกระเทียมนี่แหละค่ะ มาค่ะมา กินข้าวด้วยกันจ้า ข้าวฮ้อนๆ จ้า ข้าวเต็มกล่อง มาจ้ามา เผ็ด มาค่ะมา กินข้าวนำกัน มาจ้ามา ป่นจ้าป่น ปลาค่อ อันนี้ก็ไส้ปลาช่อนจ้าพี่น้อง แซ่บบ่คะ มาเด้อจ้า มาเด้อ กินด้วยกันเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทั่วโลกที่มาเยี่ยมมาชมให้กำลังแรงใจ ขอบคุณมากมายเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันจ้า ป่นปลาจ้า ป่นปลา มาจ้ามา มักอันนี้ กัดกินกล่อมๆ กับป่นโลดเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิปอกเปลือกอยู่ค่ะ เปลือกยังบ่ทันได้แกะ ทันได้ปอก ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ผักขา ผักขายอดน้อยๆ ตอกแตก ข้าว